สวัสดีค่ะ พบกับจุ๋มจากร้านรุ่งเรืองผลแบตเตอรี่โคราชนะคะ วันนี้ค่ะจะพามาดูแบตเตอรี่ยี่ห้ออามารอนนะคะสองตัวนี้แตกต่างกันยังไง ทั้งๆที่เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ก็คือรุ่นดิน 74 ดิน 74 นะคะ เป็นแบตเตอรี่ขั้วจมเหมาะสำหรับใส่รถกระบะรุ่นใหม่ๆ ก็คือตัวนี้นะคะ D-Max ค่ะ D-Max ปี 2020 เป็นต้นไปนะคะ หรือไม่ก็ Revo Fortuner อะไรอย่างนี้นะคะรถกระบะรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้จะใส่เป็นแบตเตอรี่ขั้วจมนะคะ อย่างที่บอกค่ะ 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆจ้ะ ตัวนี้นะคะเป็นดิน 74 Pro นะคะ แบตเตอรี่ขั้วจมค่ะ แบตเตอรี่ขั้วจม ดิน 74 Pro ก็คือ 74 แอมป์นะคะ แต่สำหรับตัวนี้ค่ะ กล่องดำเป็นรุ่นโกนะคะ ดิน 74 โก กล่องดำข้างในก็เป็นแบตเตอรี่ขั้วจมเหมือนกัน สีก็เหมือนกันนะคะ สีเหมือนกันเลยลูกค้านะคะถ้าดูผ่านๆอย่างนี้จะไม่รู้เลยว่าตัวไหนเป็นตัวโก ตัวไหนเป็นตัวโปรนะคะ แต่ถ้าสมมติลูกค้าอยากรู้ว่าที่รถลูกค้าเนี่ยติดอยู่เป็นตัวโกหรือตัวโปรนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้จ้ะ ให้ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะคะ สังเกตตรงนี้ นี่ตัวนี้นะคะ นี่สติกเกอร์นะคะ มันจะติดว่า Amaron Go นะคะ ถ้าเป็นรุ่นโกกล่องดำนะจ๊ะ ส่วนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะสติกเกอร์มันจะติดเป็น Amaron Pro นะคะ รุ่น Pro กล่องสีเขียวนะคะ รุ่นโกจะเป็นกล่องสีดำนะจ๊ะ ทีเนี้ยความแตกต่างมันคืออะไร ถ้าเป็นตัวโปรอะค่ะ ตัวนี้ราคาจะสูงนะคะ ตัวราคาจะสูงแพงกว่าตัวนี้หลายร้อยเลย แต่ว่าการรับประกันของเขาเนี่ยจะรับประกัน 2 ปีนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวโกตัวนี้นะคะ รับประกันแค่ 1 ปีนะคะ ราคาก็จะทั่วๆไปเท่ากับยี่ห้ออื่นๆตามท้องตลาดนะจ๊ะ ตัวนี้จะราคาสูงหน่อย แต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือค่ากำลังสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ค่ะค่า CCA มันจะต่ำหน่อยนะคะ จะอยู่ที่ 600 เนาะ 600 รุ่นโกจ้ะ600 แต่สำหรับตัวนี้ค่ะตัวโปรค่ากำลังสตาร์ทมันจะสูงนะคะ มันจะอยู่ที่ 690 แต่เดี๋ยวจุ๋มจะวัดให้ดู จะวัดจากค่า CCA ให้ดูนะคะว่าค่า CCA อ่ะมันจะสูงกว่าที่บริษัทแจ้งมาอีกนะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะคะ ตัวโปร ดูว่าค่า CCA รุ่นโปรที่เราวัดได้จริงๆน่ะได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดอันนี้ก่อนอ่ะสูงกว่า 690 แน่นอน เดี๋ยวมาดูกันว่าวัดจริงเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ จะได้ประกอบการตัดสินใจพี่ๆที่ติดเครื่องเสียงชอบที่จะใช้ Amaron นะคะ ตอนนี้ดูค่า CCA มัน นี่ค่า CCA ที่วัดจริงนะคะ 854 ค่าความต้านทาน 3.44 นะคะ ซึ่งสูงกว่าที่บริษัทเขาแจ้งมามากเลยนะคะ ตัวนี้น่ะเหมาะมากสำหรับรถติดเครื่องเสียงหรือว่าใช้ไฟเยอะๆนะคะ ก็คือค่า CCA น่าจะสูงสุด น่าจะสูงสุดในรุ่นนี้เมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ เดี๋ยวมาดูตัวโกนะคะ ตัวโกที่บอกว่าค่ากำลังสตาร์ท 600 มาดูว่าค่า CCA ค่ากำลังสตาร์ทเนี่ยวัดจริงได้เท่าไหร่ วัดจริงได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ ตัวโกนะคะ ค่า CCA 600 วัดจริงได้เท่าไหร่ 681 นะคะ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวโก ก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอยากได้ค่า CCA แบบสุดจัดเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะคะ จะต้องเป็นรุ่นโปรนะคะ รุ่นโปรจาก อามารอนนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ไขข้อข้องใจให้กับพี่ๆที่สงสัยว่าเฮ้ย2รุ่นนี้มันต่างกันยังไงอ่ะช่วยทำรีวิวให้ดูหน่อย วันนี้ก็แกะกล่องให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ลูกค้าสนใจอยากจะรู้เรื่องแบตเตอรี่เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะลงมาที่คลิปตรงนี้ได้นะคะ และฝากติดตามช่องรุ่งเรืองผลแบตเตอรี่โคราชด้วยนะคะ สาระดีๆเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อน